สวัสดีครับ Samsung Note FE นะครับ เป็นสินค้ามือสอง นี่เรากำลังจะส่งให้ลูกค้านะฮะ ให้ดู สภาพนะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับ เงางาม ไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ ไม่เคยหล่น ไม่เคยกระแทกเลยนะครับ ช่องชาร์จ ด้านซ้ายเป็นปุ่ม Volume นะฮะ ด้านขวาเป็น Power ด้านบนเป็นที่จิ้มซิมนะครับ ด้านล่างก็มี หูฟัง 3.5 แล้วก็ USB Type C แล้วก็มีปากกา นี่ปากกานะครับ เขียนหน้าจอ อันนี้มันจะสะท้อนหลอดไฟนิดนึงครับ ผมวางตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ ละทิ้งนะ เราไม่บันทึก จอมีขนแมวนิดนึงนะครับ เป็นริ้วรอย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อภาพนะครับ รุ่นนี้พิเศษนิดนึง มีสแกนม่านตาครับ ก็ใส่แมสก็สะดวก นะฮะ เข้าละ ทำไมนะครับ สแกนม่านตา ปลดล็อกด้วยม่านตา ปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือนะฮะ ไม่ได้ตั้งเอาไว้ ตั้งไว้เป็นม่านตา แต่ว่าปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือก็ได้นะครับ นี่นะฮะ สภาพโดยรวมทั่วไป เปิด Facebook ด้านนี้เป็น Facebook Live นะครับ ที่บอกว่าจอเบิร์น นิดนึงก็คือลองดูตรงนี้ครับ มันแทบจะไม่เห็นนะฮะ นิดน้อยมากๆ ผมให้ดูฟังก์ชันที่เขาเทสจอ เห็นไหม น้อยมากครับ ตรงนี้มองไม่เห็น ครับตอนนี้ก็คือตัวเครื่องเนี่ยยังไม่ได้ทำการรีเซ็ตนะครับ ประเดี๋ยวก่อนส่งก็จะรีเซ็ตให้ดูสภาพ นี่คือรอยนิ้วมือของผมเองนะฮะ ลองถ่ายรูปให้ดูนะครับ เปิดแฟลช แสงที่ท่านเห็นสะท้อนนี่คือแสงมาจากตัวกล้องวิดีโอตัวนี้นะครับกับข้างบนโคมไฟ เป็นเครื่องแท้นะครับ ซื้อจากศูนย์ซัมซุงประเทศไทยเมื่อ เดือน เครื่องเนี่ยผลิตเมื่อมกราคม 2018นี่นะครับ เครื่องแท้แล้วก็ ลงมี Galaxy Gift อยู่ข้างนอกมันไม่ได้อยู่ในนี้ นี่นะฮะนี่กล่องให้มาดูกล่องนะครับ นี่ฮะ Note FE ในกล่องก็จะมีเพียงแค่ มีเพียง อะแดปเตอร์นะครับกับสายชาร์จ อันนี้พวก IMEI serial อะไรตอนที่ซื้อมาที่แกะออกไป เปิดออกมาดูนะครับ ในนี้ก็จะมีเข็มจิ้มซิมอยู่นี่ นะฮะมีอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จ เป็น fast charge นะฮะ ของแท้ ขอเอาซิมการ์ดออก เพราะว่ายังไม่ได้เอาออก ทดสายตาด้วยม่านตานะครับ เครื่อง เดี๋ยวเราแถมเคสยางเนี่ยนะครับสิทธิ์ ยังไม่ได้ใช้นะฮะให้ไปอันหนึ่งนะครับ อยู่นี่ครับ นะฮะ ซิมหนึ่งซิมหนึ่งแล้วก็ใส่ได้2ซิมแต่ซิม2เป็นไฮบริดจะเลือกใส่เป็นซิมการ์ดหรือว่าเป็น micro SD ครับอันนี้ซิมของผม เดี๋ยวเราจัดส่งให้วันนี้นะครับคุณลูกค้า สภาพก็เนี่ยครับ ถือว่าโอเคมีรอยนิดๆหน่อยๆตรงนี้ที่นิ้วโป้งผมเนี่ยนิดนึง แล้วหน้าจอมีขนแมวนิดหน่อย เปิดเครื่อง เดี๋ยวเราจะทำการรีเซ็ต คืนค่าเครื่องให้ก่อนนะครับก่อนจะส่งให้ ปลดล็อก ครับผมขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมแล้วก็ฝากกด Subscribe ติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ 0906162822 นะครับสวัสดีครับ